สวัสดีครับ ผมนายชัยธัช โอสถานนท์นะครับ รหัสนักศึกษา 66011338 ครับ เป็นนักศึกษาของสถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ ในคณะวิศวกรรมศาสตร์ของภาควิชาวิศวกรรมการวัดและควบคุมในหลักสูตรของภาคปกตินะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงชิ้นงานโครงงานรถไฟฟ้านะครับ ซึ่งเป็นชิ้นงานของรายวิชาไฟฟ้ากำลัง Electrical Power System นะครับ ซึ่งชิ้นงานดังกล่าวนี้จะมีส่วนประกอบอะไรบ้าง มีหลักการทำงานอย่างไรนั้น เชิญรับชมได้เลยครับ ส่วนนี้นะครับเราก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับโครงของรถรางของเรานะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งส่วนประกอบของเราก็จะมีดังที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ส่วนประกอบนะครับ อันดับแรกที่สำคัญก็คือไม้ของเรานะครับ ซึ่งจะมีโครงต่างๆนะครับ เอามาประกอบกันดังต่อไปนี้เลยนะครับ อันนี้โครงด้านหน้าสุดนะครับ โครงด้านหน้าเราตัดให้มีความยาวนะครับ ขนาด9เซนติเมตรนะครับ จากด้านบนและด้านล่างนะครับ ตรงนี้ ขนาด9เซนติเมตรนะครับ อันนี้เราได้ออกแบบไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นของรุ่นพี่นะครับ ที่เราใช้ต่อๆกันมานะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ส่วนประกอบด้านข้างอันนี้นะครับ ความยาวตรงนี้นะครับ มีขนาด7เซนติเมตรนะครับสองด้านนี้จะมีขนาดเท่ากันนะครับ ความยาวของโครงนะครับ ด้านท้ายรถนะครับ อันนี้5เซนติเมตรนะครับ ด้านนี้ก็5เซนติเมตรครับ รวมถึงด้านบนนี้ด้วยนะครับ มีความยาว5เซนติเมตรเช่นกันนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของเพลานะครับ ที่ทุกท่านเห็นนะครับ ตัวของเพลานะครับ เราจะใช้เพลาทั้งหมด 2 อันนะครับ อันหนึ่งเราจะใส่ไว้ด้านบนนะครับ ไว้ด้านหน้าของล้อเรานะครับ เป็นล้อด้านหน้านะครับ แล้วก็มีส่วนของล้อหลังนะครับ โดยที่เราใช้เพลาที่มีความยาว 10เซนติเมตรนะครับ มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 2มิลลิเมตรนะครับ และเราก็ได้ทำการเจาะรูใส่ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ อันข้างหลังนะครับ เราจะใส่ทุ่นนี้นะครับ ทุ่นนี้คือทุ่นอาร์เมเจอร์นะครับ ซึ่งเกิดจากการที่เรานำแกนเหล็กนะครับ มาประกบกัน 3 แกนนะครับ และนำขดลวดไปพันนะครับ รอบแกนนี้นะครับ เพื่อให้เราสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้ามาในนี้ได้นะครับ และเกิดสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำขึ้นในวัสดุนะครับ ที่สามารถนำแม่เหล็กได้ ซึ่งเราใช้สังกะสีในการทำนะครับ อันนี้เราใช้วิธีพัน 60 รอบต่อแกนนะครับ ทุกท่านจะเห็นว่ามันมี 3 แกน ดังนั้น 1 เส้นของเรานะครับ จะมี 180 รอบนะครับ ต่อ 1 เส้น และเราใช้ทั้งหมด 3 เส้นนะครับ ก็จะมี 540 รอบนะครับ ในรอบรวมทั้งหมดนะครับ ซึ่งจะให้แรงบิดที่ค่อนข้างดีขึ้นนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ของเรานะครับ ใช้ในการตัดวงจรนะครับ เปิดปิดวงจรนะครับ ที่ต่อเข้ามานะครับ ตัวของแม่เหล็กนะครับ อันนี้ใช้สร้างสนามแม่เหล็กถาวรนะครับ เมื่อสนามแม่เหล็กถาวรนะครับ กับสนามแม่เหล็กตรงนี้เจอกันนะครับ จะมีการดูดและการผลักกันนะครับ ตามทฤษฎีของสนามแม่เหล็กนะครับ ดังนั้นเมื่อเราปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปในขดลวดแล้วเนี่ย จะทำให้ขดลวดเราสามารถหมุนได้นะครับ แกนเหล็กเราสามารถหมุนได้นะครับ และเกิดมาจากผลของสนามแม่เหล็กที่อยู่ด้านข้างนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของรางถ่านของเรานะครับ รางถ่านของเราเราใช้รางถ่านขนาด 2A นะครับจำนวน 2 ก้อน ซึ่งเราใช้ถ่านที่มีแรงดัน 3.7 โวลต์นะครับ เนื่องจากว่าให้แรงเคลื่อนไฟฟ้าที่ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ล้อนะครับ ล้อเราใช้ความยาวประมาณ 4 เซนติเมตรนะครับ ทั้งหมด 4 ล้อนะครับ ของเรานะครับ และเราก็จะใส่ตัวนี้เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ก็คือตัวของ roller นะครับ เป็นตัวที่ช่วยในการหมุนนะครับ ตอนที่รถของเรานะครับ โดนขอบของรางนะครับ ให้รถสามารถเคลื่อนที่ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งส่วนประกอบในภาพรวมก็จะมีเท่านี้ครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการประกอบนะครับ ตัวของแกนเหล็กทั้ง 3 แกนนะครับ เราก็จะนำแกนเหล็กของเรานะครับ มาประกอบเข้าด้วยกันนะครับ ให้ทำมุมต่อกัน 120 องศานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะประกอบเข้าด้วยกันโดยใช้กาว2หน้านะครับ ที่มีขนาดหนานะครับ ประกบแกนเหล็ก แกนสังกะสีของเราเข้าด้วยกันนะครับทำมุม 120 องศาต่อกันนะครับ เมื่อเราทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำเทปพันสายไฟนะครับ มาพันตัวของสังกะสีของเราทั้ง3นะครับ ซึ่งเราเรียกมันว่าทุ่นอาร์เมเจอร์นะครับ เราจะพันมันทุกด้านนะครับ ให้สนิทเพื่อไม่ให้ลวดของเรานั้นสัมผัสนะครับ กับตัวของสังกะสีของเรา เนื่องจากว่าถ้าหากว่าลวดของเรานะครับ โดนสังกะสีจะทำให้กระแสไฟฟ้านะครับ ไหลผ่านตัวของโลหะสังกะสีนะครับ และไม่ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นนะครับทำให้เกิดการลัดวงจรแทนนะครับ ดังนั้นเราจะป้องกันนะครับ การลัดวงจรในการนำเทปพันสายไฟพันอย่างมิดชิดเลยนะครับ และหลังจากนั้นเราจึงจะสามารถนะครับนำลวดพันนะครับ บนตัวของทุ่นอาร์เมเจอร์ของเราได้นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นวิธีการในการพันขดลวดของเรานะครับ ซึ่งวิธีการพันนะครับ ในขั้นแรกนะครับ เราจะต้องนำตัวของขดลวดของเรานะครับ ไปเกี่ยวกับซี่ของคอมมิวเตเตอร์ซี่แรกนะครับ หลังจากที่เรานำตัวของขดลวดไปเกี่ยวกับซี่ของ commutator ซี่แรกแล้วนะครับเราจะต้องทำการขูดขดลวดนะครับให้มีลักษณะเป็นสีขาวๆนะครับให้สารเคลือบทองแดงหลุดออกไปเพื่อให้มันมีสภาวะการนำไฟฟ้าที่ดียิ่งขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการพันครับทำการพันให้ครบรอบนะครับ60รอบต่อ1แกน เมื่อครบ60รอบต่อ1แกนแล้วนะครับเราก็จะนำ สายลวดของเรานะครับดึงให้ตึงไปพันกับซี่ commutator ซี่ที่2ต่อไปนะครับแล้วก็ขูดให้สารเคลือบทองแดงหลุดนะครับจนกว่าขดลวดจะมีลักษณะเป็นสีขาวๆนะครับ ดึงให้ตึงพาดกับซี่ของ commutator ซี่ที่2นะครับหลังจากนั้นเราก็จะนำ เส้นลวดของเรานะครับเส้นลวดของเราไปพันกับแกนของ แกนเหล็กของเรานะครับ ให้ครบ60รอบเหมือนกันนะครับเป็นแกนที่2เมื่อครบแล้วนะครับเราก็จะนำเส้นลวดของเราไปพาดกับซี่ commutator ซี่ที่3นะครับและทำลักษณะเช่นเดิมก็คือให้เราขูดตัวของทองแดงของเรานะครับจนกว่ามันจะมีลักษณะเป็นสีขาวๆนะครับ เพื่อให้มันมีสมบัติการนำไฟฟ้าที่ดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำลวดนะครับลงมาพัน กับตัวของ แกนเหล็กแกนที่3ของเรานะครับเป็นจำนวนรอบที่เท่ากันก็คือ60รอบต่อ1แกนนะครับหลังจากที่เราพันครบ3แกนแล้วนะครับ เราก็จะนำ ปลายของเส้นลวดนะครับที่จบนะครับจากรอบในแกนที่3ไปพาดกับซี่แรกนะครับ นำหางมาต่อหัวนะครับและเราก็ ถือว่าจบรอบนะครับสำหรับรอบที่1นะครับอันนี้คือชุดที่1นะครับ และหลังจากนี้นะครับเราก็จะทำลักษณะแบบนี้อีก2ชุดนะครับ นั่นหมายความว่าลักษณะของเส้นลวดที่ทุกท่านเห็นเนี่ยนะครับจะมีลักษณะการต่อแบบขนานกันนะครับ3เส้นนะครับเพื่อให้มันเกิดการแบ่งกระแสที่ดียิ่งขึ้นโดยที่ทุกเส้นนะครับเราจะต้องพันนะครับจำนวนรอบต่อแกน60รอบเท่ากันนะครับและมีทิศทางเดียวกันเพื่อให้สนามแม่เหล็กนั้นสมดุลกันนะครับไม่ให้สนามแม่เหล็กมันหักล้างกันนะครับแล้วก็ต้องพยายามดึงลวดให้มันตึงไว้ตลอดนะครับ เพื่อที่จะให้มั่นใจได้ว่ามันจะช่วยสร้างสนามแม่เหล็กให้กับแกนสังกะสีของเรานะครับที่เป็นทุ่นอาร์เมเจอร์ นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำตัวของ ลวดนะครับทุ่นอาร์เมเจอร์ของเราไปประกอบในโครงรถของเรานะครับ